เจริญพละห้า เพื่อละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลาย พละห้า อันภิกขุพึงเจริญ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย พละห้าเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญศรัทธาพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญวิริยะพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสติพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสมาธิพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญปัญญาพละ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกขุทั้งหลาย พละห้าเหล่านี้ อันภิกขุพึงเจริญ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการแล